คุณเล่นเกมกับพี่เขาได้ไหมอะไรหากพวกเราอะไรนะ
มันเล่นบ่อยแล้ว
อ่ะระหว่างรออยากให้นุกกับปายทำอะไรอ่ะ
เอาก็ไปถามจังสัน
คุณชายครับ น้ำส้มได้แล้วครับ
โอเค
คุณชายคุณชาย
คุณชายเก็บทรงไม่อยู่อ่ะ
มือคุณชาย
สนม
Oh my God.
Oh God.
What?